สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ เช้านี้ครับอากาศดีดีครับทางอำเภอปทุมราชครับหลังจากเมื่อวานช่วงค่ำๆนะครับ ฝนตกลงมาแห้งเติบครับพี่น้องครับอ่ะเช้านี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับมาทายงัวไห่บ่าวแมวนะครับสวัสดีครับบ่าวแมวครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้แบ่งปันแม่ลูกสองโคมเนาะ
ครับผม
กับงัวแม่สาวนานาอีกหนึ่งโตครับลักหมื่นพี่น้องแม่ลูกครับแม่สาวกับลักหมื่นต้นๆครับพิกัดบ้านนาแต่ตำบลนาแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับอ่ะเบิ่งแต่สุดน้ำกันครับราคากับส่งฟรี200โลหรือบ่าวแมวเนาะ
ครับผมส่งฟรี200 โลครับ
เอาโคมนี่ก่อนครับพี่น้องครับโคมที่หนึ่งครับเป็นงัวแม่ลูกลูกโตแม่นะครับนี่พี่น้องเล็บงัวลูกแหลกพร้อมเนาะ
ครับงวดลูกแรกครับ
แม่สูงอะไรครับ
140ครับ
140บ่าวแมวเปิดจักบาท
19,500ครับ
19,500พี่น้องครับส่งฟรี200โลนะบ่าวแมวนะ
ครับผมส่งฟรี200โลครับ
สดเด้อพี่น้องเด้อเนื้อหนังดีผมบอกให้เลย ราคา พอฟังพร้อม 19,500ส่งฟรี200โลครับ แม่เพิ่นก็ออกบามันลูกผสมนะครับ สูง140นะครับ ลูกนาสิบไว้ประมาณ4เดือน3-4เดือน ลูกสาว
ลูกสาวครับ
สดพี่น้อง งอลูกแหลก นี่ใส่เชื่องพร้อมครับ
เชียงครับ
19,500พี่น้องจมูกบ่สีครับใบหูบ่สีเขาใบแตงครับงอลูกแหลก นี่ครับตกความประกันให้15 มื้อนะบ่าวแมวเนาะ
ครับตกของประกันให้15 มื้อครับ
ตอนนี้3 โมงพี่น้องอากาศดีแห้ง นี่คือโคมแหลก โคมที่สองแห้งถือกว่านี้ครับพี่น้อง หาเบิ่งกันครับ สุดตกถ่ายด้วยแม่สาวนะนะงามๆเพื่อเก่าครับบ่าวแมว นะครับ นี่เครื่องดำแดงนะครับพ่วงหางดำทั้งแม่ทั้งลูกครับ เบิ่งถ่ายเป็นสูง140งอลูกแหลก มักตำตุนงอลูกแหลกนี่แหละ เราจะได้ลูกอีกหลายโตนะมันสด
สดครับ
บ่เท่า นะครับลูกก็สีแดงงามดีนะครับนมแม่เป็นสีเต้า สูง140ครับ ฝั่งนี้หูมันเต้า
โอ้ครับ
มาจะสอบมาได้กินยาตั้งแต่หูอยู่
ยังไม่ได้กินยาครับ
จับจุดที่ไหนว่าจะมาเที่ยงพี่จ้าว่างสองเสาก็ได้มานะครับอ่ะเล็บดีเขาเท่าดีนะครับนุ่มตีเต่านมงามนะครับเบิ้งรายละเอียดได้ไร19,500พี่น้องงอสองโต นะครับผมว่าดีก็ซื้องอทองผลละบ้าแมวเนาะ
แม่นครับ
ได้แม่ได้ลูกไปนำแล้วนี่
ในลูกไปนำครับลูก
ลูกตัวแม่พร้อม
หน้าหนา
นี่แข้งขาใหญ่พร้อม เป็นแนมผม นะครับควันจับจุหมองนั่นครับนะครับนี่ งัวลูกแรกนี่แม่เพิ่น เป็นโคมแหละ สนใจโทรมาหาบ่าวแมวได้ครับผู้ใดสิเอาน้องไปเลี้ยงนี่โคมนี่แม่ลูกลูกแม่ นะครับแม่สูง140บวกลบเป็นลูกแรกครับตกร้อนประกันให้นะครับ ส่งฟรี200โล มันยืนให้ทายดีแท้
โอ้ครับ
เบิ่งฟังนี่ดูคนดูนี่ดูบนฟังนี่ก็ไม่หมองแต้มครับพี่น้อง
บ่มีหมองเตี่ยมครับ
นี่ครับ ยืนอยู่กับแม่เนี่ยติดแม่ตัด เบิ่งในหลาย หลายมุม อาจจะรอหูไรอีหลาหน่อย
หูไรครับ
กูได้จะเอาตัวเป็นเจ้าของ ปะจูงยางจังหน่อย
ยางบ่มา
หูไรพี่น้อง
มายางมา
<laughs> ตะหักไปคมตะหักมีเสน่ห์ มีเสน่ห์มีเสน่ห์ หูไร ต่อไปครับโคมที่สองนะครับ โคมที่สองครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ขึ้นกันนะครับแม่สูง139บวกลบนะครับงัวลูกสองนะครับโคมนี่เปิดจากบาทครับบาแมว
17,900ครับ
17,900พี่น้องงัวสองตัว ส่งฟรี200โลนะครับ แม่สูง139บวกลบนะบ่าวแมวเนาะ
ครับผม
เป็นงัวลูกสองครับพี่น้องลูกสองยืน ลูกสีออกจำป่านะครับแกค้นเหี่ยนดีนะครับนี่17,900 นะครับ
โอ้โหเชียงครับ
ราคาคุยกันได้ครับส่งฟรี200โล นะครับค่าทุกค่าทอนประกันให้15มื้อ ลูกสาวสีออกจำป่าครับพี่น้องนางหน้านะ ครับลูกสาวคน อย่าไปกินอย่าไปหาหมูด้วยนะ
ไปหาหมู
<laughs> อย่าไปกินหญ้ากับหมูนะครับ อ่ะนะครับ เครื่องดำแดงนะครับพ่วงหางดำเบิ้งหน่อยครับพี่น้อง บรรยากาศเศร้าๆพี่น้องเบิ้งท้องแม่มาที่ล่ะกินเก่งบ่เก่งเอา
กินเก่งครับกินเก่ง
ว่ามันงวดท้องแล้วพี่น้องไงถ้าจะว่าสมมาแล้วนะครับแต่ว่าก็เอาไปรุ่นเอา
<laughs> เอาไปรุ่นเอาครับ
ลูกไว้มัน3 เดือนเนาะ3 เดือนกว่าๆนี่ครับเครื่องเพิ่นนะครับเครื่องดำคางอมนิดนึงครับพ่วงหางดำนมสีเต่า
3 เดือนกว่าๆครับ
ลูกยังกินนมอยู่แล้วพี่น้องเด้อ
ลูกไปแบบหาหมู
มาหาหมูธรรมดา <laughs> งอหน่อย3 ตัวงอหน่อย นะครับแม่เพิ่น 17,900เนาะ
ครับผม
ต่อได้พี่น้องนะครับเล็บดีก็เท่าดี นะครับมาลูกสาวมาแม่ นี่ลูกสาวเพิ่นครับ
นะครับแม่ลูกมา
ไปหาหมู นี่ครับง่วงก็จับได้ใบได้นะครับ ใบหูบ่ฉีกครับเขาไว้แตงครับจมูกก็เชือกเขานิดนึงครับไว้หนาเกีย
แม่เพิ่นไม่หนาแซมนิดนึง
มีหนาแซมนิดนึงครับตรงแต่ว่าลูกบ่แซมนะ
บ่แซมครับ
เอาเลี้ยงเอาลูกก็เต่าครับราคาว่าแพงครับ17,900 17,900นี่ลูกเพิ่นหนังหนาดีนะครับหนังคอเพิ่น เป็นโคมที่สองครับแม่สูง139ลบ เอาไปเลี้ยงเล่นครับพี่น้องกินยาดีแห้งนะครับ นี่หน้าตาเพิ่น สำหรับโคมสอง 10,000ลำตัวยาวลูกสาวเพิ่น ราคาก็มัน 4,000 กว่าบาท 4,000 มาหน่อย
แมงวันหลาย
แมงมันละ
แมงวันหลายครับ
มันมาน้ำผีไก่เด้อข้างๆเขาเจ้านั่น ข้างๆเขาเจ้าวันไอ้วันหญ้า อ่ะราคาเท่าไหร่ก็
17,900ครับ
17,900เด้อพี่น้องเด้อนะครับแม่สูง139งัว2ตัวครับงัวแม่ลูกส่งฟรี200โลหรือเปล่าแมวเนาะ
ครับผมส่งฟรี200 โลครับ
ส่งฟรี 200โลนะครับลูกสีออกจำปานาดีหรอกนะครับแม่กับคนเหี่ยนดีตัวใหญ่ดีแม่สูง139บวกลบนะครับ มาถึงใจโทรมาหาบ่าวแมวได้นะครับอยู่บ้านหน้าแต่เนาะ
ครับผมบ้านนาแต่
เมื่อคืนนี่ฝนตกปะ
บ่ตกครับอยู่บ้าน
บ่ตก <laughs> อยู่ทางนี่ตกบักแห้งเลย <laughs> นะครับโคมที่สองปะจูงยางจักหน่อย
ยัง
นะครับต่อไปไปดู แม่สาวครับพี่น้องนะครับบัดนี้ ต่อไปครับชุดที่3ครับเป็นงัวแม่สาวน้อยครับพี่น้องหนังหนาๆเลิกๆนะครับลูกสาวเจ้าซูเปอร์แมนครับไว้ที่บืนเขาประมาณ6 เดือนนะครับ แม่สาวตัวนี้ครับงามๆในเปิดได้บาทบ่าวแมว
13,500ครับ
13,500พี่น้องผู้ใดหาแม่พันธุ์
หนาๆเลยครับ
หนาหนา หนังหนาอ่างลึกนอกตั้งหลังตรงพี่น้องเอ้ยพูดสเต็ปเพิ่นเชิดดีพร้อม
เฉิดดีพร้อมครับ
นะครับเป็นลูกสาวของเจ้าซุปเปอร์แมนครับวัยประมาณที่เขา6 เดือนครับ เกิดเดือนพฤศจิกายนนะครับต้นเดือนพฤศจิกา โอ้ยหนังคอ
หนัง
หนังหนา
ครับอ้วน
ความสูงเท่าไหร่ครับตอนนี้
เมตร 13 เส้นครับ
เมตร 13 เซนว่าหาเดือนกว่าพี่น้อง
แม่นครับ
เอาซ้ำนี่แหละหาเดือนกว่าใหญ่อยู่แล้วอนาคต
ใหญ่อยู่แล้วครับ
นะครับลงทุนหมื่นกว่าบาทพี่น้องเอ้ยอนาคตเป็นงัว 2-3 หมื่นแน่นอน และก็หาบ่ค่อยได้พร้อมครับ
หาบ่ค่อยมีครับ
เนาะบ่าวแมวเนาะ
แม่นครับ
คุ้มเพิ่นคือคุ้มเร่งด่วนมันนี่
เร่งด่วนครับ
คุ้มเฮ็ดเอาพี่น้องเอ้ยนะครับหนอกใหญ่พี่น้องวันจับจมองนะครับหลังแปนแปนแล้วพี่น้องหลังกว้างดีนะครับเล็บดีก็เท่าดี นะครับสูง113มันปะ
ครับผม
โอ้ยเอิกก็กว้างดี
และกว้างครับ
เอิกกว้างดีนะครับคีบหูดำจมูกดำหนังหนาดี
หนังหนา
นะครับ 13,500ส่งฟรี200 โลเนาะ
ครับผม
ผมมักนำอยู่พี่น้อง มันเป็นงัวอนาคตมองเห็นอนาคตได้งาม งัวแม่เนื้อหนังดี
เบื้องหลังเลยครับ
โอ้ยหลังกว้างโคโล งัวผมนี่สิสายไม่ได้คำว่ากิน นะครับพี่น้องเมืองหลังผมจะ โคนหางเปเล็ดเป็ด นะครับ อนาคตงามครับงัวแม่พี่น้องเลยตอนนี้อายุ5-6 เดือนเอง คือแยกได้เนาะเขาก็แบ่งให้
มันแบ่งให้ครับ
เขาไปขอมาว่าเนี่ย เขาคือแบ่งให้13,500พี่น้อง นะครับคุยกันได้เด้อหนังหนาสิพี่น้องเมืองหลังคนเด้อเป็นคืบ อ้วนเป็นอ้วน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะยืนข้าวหนึ่งดุ
เข้านึงเข้านึง
ไอ้สี่เหลี่ยมแล้วล่ะ
ถอยไปลูก
สี่เหลี่ยมพื้นผาพี่น้องลำโตมัน นะครับ นี่ เอาลูกสาวเจ้าซุปเปอร์แมน นะครับ13,500ราคาคุยกันเลยครับผมจะเอาน้องไปเลี้ยงแล้วพี่น้องผมมักอยู่
เฉียงเลย
ผมมักม่วนนาๆสิล่ะ นะครับนี่เลี้ยงแบบบ่เบื่อ
ไปหอดก็ไปกูดเขาไว้
ไว้เป็นแม่พันธุ์ มันจะออกบามันลายเนาะ
บ้ามันครับ
พี่น้องพูดตินะหนังคอ เป็นว่าออกเครื่องบามัน หน้าตาหวานพร้อมครับเอา โอ้เอิกเอิกไง
ไปกูดเขาไว้เดี๋ยวเป็นเลือดลอยไปเลย
แมนกูท่านได้นี่
ท่าน
ท่านพูดได้ นี่ครับ อ่ะครบแล้วครับ3ชุดครับแม่ลูก2นะครับแม่สาวลูกสาวเจ้าซูเปอร์แมน1โตนะครับ มักถึกใจกระทบมาหาเบาแนวอะไรนะพิกัดบ้านนาแต่ตำบลนาแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้องครับ แข้งขาเนี่ย13,500นะบ่าวแมวเนาะ
ครับผม
ประกันตำนี้ให้ครับพี่น้องตกท้อน15 มื้อนะครับส่งฟรี200 โล พ่วนมันยืนใส่
ยิน
เป็นได งามบ่ พี่น้องเมืองหนังข้อ โอ้ยคุ้มเหล่งดวนปะจูงยางจังน้อยเรียบร้อยแล้วนะครับ
โรงเรียนโต หลายประกวด
เบอร์ไลน์เบอร์โทรด้วยพี่น้องเด้อนะครับเฟซบุ๊กก็เดี๋ยวขึ้นให้
ว่าจะย่างเป็นหูอะไร
หูไรบอกว่าย่างให้เบิ่งนะ
นะลูกนะ
ผมดันให้ มันบ่ได้เป็นเชือก นี่ครับย่างปกติแล้วพี่น้องเอ้ยเอ้าบ่เป็นหยังครับบ่เป็นเชือก
มันเป็นเสียกครับ
คลิปนี้ครับสวัสดีครับ